I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I
สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Survivor Cast Gaming ครับอยู่ผม Survivor และเกมที่ทุกท่านกำลังชมตอนนี้คือเกมปีศาจนะครับ เป็นเกมคนไทยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคู่หูผมนะครับ เจมนะครับ เอ้ย ขอเสียงหน่อยดิเว้ย
สวัสดีครับ
มา
เรามาเริ่มเล่นกันเลย คุณนอนครับ วันนี้เกมของเราสื่อถึงอะไรครับ
อ่ะไม่รู้เหมือนกันครับโลไม่เฉยอ่ะ
โอ้ไอสัตว์
เล่นยังไงดีอ่ะนี้ปะล่ะ
เอา
โอ้โห
normal เอา
ฮะ
normal
โอเค normal ครับไม่เอาคนอ่ะมันต้องแบบนี้ครับนี่ต้องแบบนี้เลย
มันต้องแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับมันต้องแบบนี้ครับเนี่ยต้องแบบนี้แบบนี้
นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่พ้นอันนี้หรอก
นี่คือไม่ต้องฟังเสียงที่อะไรวะผีก็
มันก็น่าจะหลอนอยู่นะครับ คุณฮอน
มันก็น่าจะร้อนแต่ด้วย
แล้วไอตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมันชื่ออะไรครับ
อ่านชื่อสิครับอ่านไทยไม่เป็นเหรอ
ไอ้เฮียมึงเปิดเลยมาแล้วกูจะอ่านทันไหมเนี่ย
ช่างแม่งเถอะ ไปถามคนอื่นก็ได้ว่าเราชื่ออะไร
เออ
เดี๋ยวเราเข้าไปถามคนอื่นก็ได้
เอาละครับอันนี้เราเล่นเคลียร์มาแล้วครั้งหนึ่งมั้ง
เคลียร์อะไรไม่ทันได้เล่น
ผมล้อเล่นนะครับ พวกผมไม่ได้เคลียร์กันหรอก
แม่งเปิดแค่แป๊บเดียวอะเสียงแม่งไม่ดังไปถ่ายใหม่แม่งเลย อย่างนี้เงาอะไรเนี่ยก็แค่ฟ้าผ่าใช่แค่ฟ้าผ่าใช่ไหมครับฝนมันน่าจะไม่ตกนะ
มันอาจจะไม่ตกครับ
ใช่ แล้วไอ้หัวเขียวนี่ยืนทำไมครับเสื้อก็แปลกประหลาดเพื่อนไปเลย
มันหนีก่อนเราครับ
ใช่เราควรจะหนีด้วยนะ ว่าเราก็ปอดแหกพอกับมันนะ
ผมว่าเราอย่าไปไหนเลย
เราจะไปเราเพราะเราคือชาวล็อก ไปดีกว่า
อย่าไปเลยครับ เราต้องอยู่ตรงนี้แหละ อย่าไปไหนเลย
อ้าวดูมันฝนกำลังจะตกเอ้ยมันตกก็ออกไปสิ ผมฝนตกแม่งยังกลัวเลย
ไอ้สัส
เนี่ยถามเนี่ยเอาชื่ออะไรครับอ๋อชื่อปาโมนี่เอง โอเค
กลับมามันก็ไม่อยู่แล้วครับ
จะบอกว่าไม่ เราเล่นมาแค่ครึ่งไม่ถึงรอบเลยเล่นแม่งเอาแค่กลัวผีก็พอใจแล้ว เอ๊ะ What is it เอ๊ะคุยกับนี่ด้วย
มันจะมีผู้ชายกรี๊ดครับ
ไอ้มึงชื่ออะไร การได้กำลังอัดเสียงอยู่มึงอัดเสียงเหรอ มึงอัดเสียงเหรอกูอัดหน้ามึงเนี่ย โอเค หนังสือพิมพ์เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่คือคนผูกคอตายมั้ง
เฮ้ย มีใครอัด
วิ่งตามไปแล้ววิ่ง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 ไปทำไม
เฮ้ยเราก็ด้วย
โอ้โหนี่มึงเป็นเดอะเบสไอสัตว์วิ่งโคตรไวเลย
เราก็ด้วย
บอกแล้วมีผู้ชายร้อง
โอเค ครับเราคือสไปเดอร์แมนนะเป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญนะเดี๋ยวหาตู้โทรศัพท์ใส่เสื้อแป๊บนึงนะเอ้ยเดี๋ยวเฮียมันสไปเดอร์แมนด้วยโอเคหายหมดเลย
อ้าว
จุดๆเลย
หายไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันไปบินอ่ะ
คุณฮอนคุณอย่าไปมั่วนะ ผมกลัวนะ
รู้แล้วกูขึ้นบันไดมาว่ะเพราะว่าการที่ขึ้นบันไดมันจะ ทำให้เราไม่เสียสุขภาพนะได้ผมขอแนะนำว่าคุณต้อง save ไปตลอดเวลานะครับ คุณไม่ save คุณอาจจะตายก็ได้ใครจะไปรู้ คุณอาจจะเดินอยู่แล้วผีอาจจะโผล่มาอัดหน้าเอาโอเค อาจจะโผล่มาอัดหน้าคุณเลยก็ได้
คุณจะไปทำหาอะไรที่เดิมครับ
ไม่รู้ครับผมอยากเดินเล่น คุณขึ้นหาเนี่ยมันใหญ่อย่าเดินทัวร์นะ อย่าทัวร์รีสอร์ท
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยมานี่มา
เสียงช่างน่าเกรงขาม
มานี่มานี่แล้วกูด้วยมานี่อ้าวเฮียหายเลย ตามไปเฮ้ย
มันรักเรา มันให้ภาชนะเป็น
ประตูล็อก
ตัวแทน
ไอ้เหี้ยปังเป็นเจ็ด
สวยแล้ว
ไอ้นี่อะไรเนี่ย ขับเช็ดแม่
เอาภาชนะที่ผู้หญิงให้มาซับเลือด
ตัววันตัวตัวเหี้ยอะไรวะ
ต้องเป็นแม่มึงแน่นอนเลย
ไม่ใช่นะทุย โอเคลงบันไดไป เราเป็นชาวร็อกอยู่แล้วอ่ะ
เหรอครับ ถ้าไม่บอกผมนึกว่าพะแนงหมูนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่แล้ว เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรวะ
สัตว์กูจับจิ้มน้ำพริกแม่งไอ้เหี้ย
โอเคเราต้องรวบรวมความกล้ากันหน่อย5 4 3 2 1 save ก่อน
โธ่
โอเคครับเราต้องรวบรวมความกล้าเดินออกไปเผชิญหน้ากับมันนะครับ โอเคมึงโผล่มามึงโผล่มาเอาอัดหน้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 าครับอัดหน้าอัดหน้าอัดหน้าครับอัดหน้าเอา
วิ่งเร็ววิ่ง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  วิ่ง ตายครับ ตายเลย
เฮ้ยกูไม่ยอมกูต้องอัดหน้ามึงให้ได้ กูไม่ยอมอ่ะ กูไม่อัดหน้ามึงกูนอนไม่หลับอ่ะ นี่ขอเดินตรงกับแม่งก่อนมาโผล่มาอัดหน้าอัดหน้านี่อัดหน้า
นี่มึงเล่นอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมเล่นผมอยากอัดหน้ามันโอเคกูตายตาหลังก่อนไปดีกว่า
คราวนี้มึงต้องหนีมันให้ได้นะครับ
ใช่ครับ
ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
ว้าวัดว้าเอ้ยเข้าประตูประตูอีกแล้วประตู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 เอาไอ้เหี้ยล็อกไอ้สัตว์
สาด
ไอ้เหี้ยตามกี่รอบไปเนี่ย โอเคนะครับ
เราพร้อมมาแล้วใช่ไหมครับ
เอาละครับ
ต้องอีกรอบนึงครับ
ไปเลย
ตะลุยเลยครับ
โอเคเอา
อ้าวเงียบกริบ
อ้าวมาแล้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 ว
ชิบหายแล้วมึงได้จะมึงตามกูแล้วมึงได้มึงตามกูแล้วมึง ตามมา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 
ไอ้อย่าไปอย่าล็อกอย่าล็อก
เร็ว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 
อย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อก
ตามมาไอ้ห่าตามมาแอบเร็ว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 
ไอ้อยู่แล้วมันยังเฮ้ย
เร็ว เร็ว
โถ่เว้ย
ไหนที่สุด
ผมว่าประตูที่เปิดอยู่คุณมันน่าจะไม่น่าเข้านะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการจากการมันอาจจะไปกับดักก็ได้นะครับใครจะไปรู้ เฮ้ย ไม่ตามมาไอ้เหี้ยนี่เดินอัดหน้ามันเปล่า
เอ้ยอ้าวเฮียเอ้ย
อัดหน้ามันด้วยนั่นไงอัดหน้าจริงด้วยไปการเอง
เอาใหม่ครับเราเอาใหม่ครับต้องอีกรอบนึง
โอ้ยนานไป
เอาละครับคราวนี้ผมจะเล่นจริงจังละ
ไหนเนี่ย
ผมจะเดินบนเร็วที่มันจะมาไหม
มันไม่มาหรอก
เราออกไปทางนี้นะครับ
มันฟังมันเจ็บ
โอ้โหทำไมต้องประตูล็อกแล้วเนี่ยไหนอ่านหนังสือสิ
โอ้
มีหนังสืออ่านไหม เราต้องขึ้นไปเต้นแรปข้างบนนี้ครับ
จะขึ้นไปทำมะเขืออะไรครับ อ๋อ การเลยจากการเลยจากการเลยมาแล้วมาแล้วเดินหนีเดินหนีเดินหนีเร็วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอเคเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายเข้าเดินไปประตูนี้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 มึงจะเดินไปอ่างนะหาพ่อก่อนเอ้ยแล้วบอกว่าโอ้
ในทักษะการเล่นออดิชั่นของผมนี่สุดยอดแล้ว โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
ยังไง นั่นไงเห็นไหม เมื่อกี้ผมไม่แล้วคุณเจเป็นคนเล่นนะมาอันนี้
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เอาใหม่เปิดไม่ได้
มึงมาเลย
รอบแล้วเนี่ย
เลย มา มึงไม่มีทางหนีศพรักกูได้ โออิชิ โออิชิโอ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 ชิ เลย เรามากินโออิชิอยู่แบบนี้ไอหาโออิชิแดกได้ไหมเนี่ยไอแถวนี้มีร้านขายโออิชิประมาณในเกมเนี้ย
น่าจะมีครับ
โอเคนะ
คุณก็พูดไปเรื่อย
เนี่ย โอเครอดแล้วเว้ย
นี่รอเลยใช่ไหมครับ
ครับน่าจะรอดแล้วแหละโอเคอะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
คุณฮอน คุณจะอาจ
แค่ตัวเราพูด นี่คือ วัดอีดิ อัมเบอร์โน้ตเฮ้ยเจอเอาระเบิดโน้ต
ระเบิดโน้ตบ้านเตี่ยคนดิ
เอาระเบิดครับเอาระเบิด ลูกสาวของผมจากไปแล้วผมคิดว่าผมควรทำอะไรสักอย่างผมไม่อยากไปฝังศพเธอเลยให้ตายสิเธอควรจะฝังศพ เป็นฝ่ายที่จะฝังศพผมได้แต่โทษพระเจ้าว่าทำไม มันพูดถึงอะไร
มันจะสื่อถึงอะไรมากกว่าครับ
เราก็ไม่รู้นะครับเอ้ยนี่มันคือการดาเทป ใช่ปะวะ บันทึกอ่านสิอ่านสิ การดาโอเค
ไอ้กูตกใจมั้ง
นี่มันบ้าอะไรเนี่ยปีศาจนั่นเรื่องทั้งหมดเป็นความจริงให้ตายเถอะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีมันเหลือเชื่อมากๆปีศาจนั่นมันไล่ล่าฉันตลอดมีสองทางที่จะทำให้หลุดพ้นจากมันแอบไปตู้เสื้อผ้าซะไม่ก็ใต้โต๊ะโอเคครับเราจะทำตามที่เขาบอก โอเคนะครับ
เราอาจจะเจอไอ้คนที่บันทึกก็ได้ครับ
ใช่ครับและเราจะจบ part กันเท่านี้นะครับ
อย่าพึ่งเลย
ทำไม
เราต้องรีบไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับขนาดนี้ก็
เราจะพาหลอนเรื่อยๆ
ไอ้นี่ what is it เอาเบิร์ดโน้ตอีกแล้วเอาระเบิดโน้ต โอเคอ่ะใช่ไหมโอเคอ่ะ เอาระเบิดโน้ตหลังจากงานศพของลูกสาวผมผ่านไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยผมรู้สึกเหมือนตัวเองไร้จุดหมาย แค่นี้ โอ้ย
ผมอยากรู้มันจะหลบยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันมันมาแล้วก็น่าจะเดินเล่นเลยนะ ไอสัตว์ผมขอว่ามึงอย่าโผล่มากูต้อง save ไหมเนี่ย นะ save ก่อนดีกว่า ว่า แม่งเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
นั่น มัน อะไรเนี่ยพูดถึงหนังสืออัมเบิร์ตโน้ตอีกแล้วอ่ะที่คั่นหนังสือด้วย
เอาที่ข้างหนังสือมาตีเหรอครับ
ที่คั่นหนังสือทั่วไปดูเหมือนจะมีบางอย่างด้วย เฮ้ยรหัสเว้ยเอาไปล้างน้ำดีป่ะวะ น่าจะใช่นะเฮ้ยมีที่อ่านโอเคนะ โอเคอัมเบิร์ตโน้ตอีกแล้วลูกสาวผมอาการป่วยหนักขึ้นทุกวันตัวเองทุกที ไม่ว่าผมจะจ่ายเงินจ้างหมอที่ดีที่สุดในโลกมาเพื่อรักษาเธอแต่ก็ไม่อาจช่วยให้เธออาการของเธอดีขึ้นเลย ผมจะลงไปลองล้างน้ำดูนะ เอ้ย ถ้าเราล้างน้ำนี่เราอาจจะต้องไปล้างตากับปีศาจนะคือเราต้องไปบวกกับมันอีกครั้งหนึ่ง
ผมว่าเราออกไปเราอาจจะเจอของดีครับ
ใช่นะเราจะไปเจอมันตะแปะหน้ากูนะแต่มันน่าจะ
มันไม่มีครับ
โอ้ไม่ใช่กูเดินแล้วมันอัดหน้าห้องน้ำกูนะ
และเกมนี้มันไม่มีคนอื่นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับมีแค่เราคนเดียวคนอื่นอาจจะตายหาดีแล้วก็ได้ เฮ้ยร้านที่ไหนได้วะ ซีอะไรเนี่ย 9647นะที่อะไรวะ
เฮ้ย รหัสอะไรสักอย่าง
เฮ้ยไปจดดิจะไปแทงหวย
อะไร9647ใช่ไหม
จดเลย ดีกว่า ซื้อ อะไรนะก็ไม่ใหญ่เลย แถวนี้มันสงบจังเลย
ทำไมทางมันเหมือนกันยังไงไม่รู้นะครับคุณฮอน
อะไร เฮ้ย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 เมื่อกี้อะไรนะ9647ใช่ไหม9 6 4 7อะไรวะ อาจจะมันคือกุญแจห้องครัวหน้านี่ห้องนี้ไง
มันกุญแจ
โอเคห้องนี้อะไรปะวะ
ห้องครัว เฮ้ย
ไหนวะ เทปเสียง บอกว่า เทปเสียงของกันดานะ ฉันเห็นปีศาจสีดำปิดไฟซะโอเคปีศาจสีดำเราต้องปิดไฟอัดหน้ามันนะ ถ้าเราไม่ปิดไฟอัดหน้ามันจะเป็นไรเปล่า
แล้วเราจะปิดไฟตรงไหนครับคุณฮอน
กุญแจห้องนั่งเล่นนะฮะก็ไปที่โคมไฟก็ปิดเลย มันจะมืดนะเราจะช่วยชาติประหยัดไฟกันนะ
เฮ้ย ผมเบื่อคนจริง
แต่ไปไม่ได้ นี่คือจานแตกทำไมมีจานแตกวะ
บ้าเขาไม่ได้หลบตรงนั้นครับเขาให้ก่อไฟแล้วก็หลบครับ
โอเคครับผมจะอยู่แบบนี้ครับ ที่มันยังคนผูกคอตายเลย
แล้วคุณจะปิดไฟทำเตี่ยอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย ยังกับคนผูกคอตายเลย โอเคครับเรา จะจบก็เท่านี้เพราะว่า ตอนขณะนี้มันก็เย็นมากแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งผมมันไม่สะดวกนะครับ ในการทำต่อไปเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เช่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค
คุณก็ทำต่อไปเลยครับ
แค่มาครับเราจะปิดด้วยความสวยงามครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ